เอาน้ำล้างมือรดน้ำต้นไม้มันเหนียวค่ะ อ๋อ ก็ยังมีคนชมเนาะก็เดี๋ยว จะพาไปอีกรอบหรือเปล่า หรือว่าพาไปตลาดธรรมดาดีกว่านะ พาไปตลาดธรรมดา มัน หรือว่าจะแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูศูนย์อาหารปกติก็แล้วกัน หรือไม่ก็ อันนี้ค่ะ โอ้เก้าอี้เขาอย่างหนาหนักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เก้าอี้เขาอย่างหนักหนาเลย ขยับลำบากค่ะ เดี๋ยว เราจะเอาไปทิ้งที่ไหนดีอะ เราต้องมารยาทดีนะ เอาไปทิ้งที่ไหนดีอะ มันไม่มีถังขยะให้ทิ้งด้วย หรือเราจะวางแล้วจะมีคนมาเก็บไหม เราก็เห็นเขา เตียนกันเนาะเราก็ไม่กล้าทิ้งเอาไว้ไง เราก็เตียนกันอยู่ นี่ค่ะ เนี่ย ซื้อมาจากตรงนี้ แต่อะโวคาโดน่ากินกว่า ไปดูสิคะไอศครีมอะโวคาโด ดูไอศครีมอะโวคาโด ดูซิว่า ถ้วยเล็ก2 ลูก50 บาท ถ้วยกลาง90ถ้วยใหญ่160ไม่มีนมวัวไม่มีเจลาติน แพ้นมวัวทานได้ ดู ต้องปานีตมากเลยค่ะคนตัก
นี่โอนไปแล้วนะคะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ยโคนเนี้ย
50 บาทครับ
อ๋อ50 บาท โอ้อันนี้ก็อย่างเหนียวดีจังเลยนะอะโวคาโด <laughs> แต่เมื่อกี้อันนั้นเหลวไปหน่อยไอซีอิ๊วอ่ะ แต่อะโวคาโดเขาจะมีประโยชน์นะ
ครับ
และอร่อยด้วย โอ้อันนี้เหนียว เหนียวเหนียวหนืดเหนียวหนืดดี อ๋อนี่50 บาทเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้คุ้มค่ะเห็นไหมคะโอ้เยอะเลยนี่
ราดสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตไหม
อ๋อมีราดด้วย
ราดก็ได้ค่ะ
เป็นช็อกโกแลต
ราดสตรอเบอรี่
เดี๋ยววันหลังต้องมาลองเพราะวันนี้ลองอันนี้ไปแล้วหมดถ้วยแล้ว โควต้าน้ำตาลมันเยอะมันเกิน <laughs> เป็นเบาหวานแต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยกระทบกระเทือนโรคเบาหวานเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นอะโวคาโดอ๋อไม่หวานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่หวาน ใช่
เดี๋ยววันหลังมา เพราะว่าอยู่ถึงวันที่11นะ นี่ค่ะโอ้50 บาทไม่แพงถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้นะ เปรียบเทียบกับอันนี้ <laughs> อันนี้มีความแปลกคือเป็นซีอิ๊วแต่อันนี้เป็นอะโวคาโดโอ้โหสองลูกได้แค่นี้เลยนะเออจริงอย่างว่าเยอะกว่าที่โชว์อีกด้วยนี่นี่นี่อยู่ที่คนขายด้วยระวังนะอืมอืม อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้าน เดี๋ยวไปซื้อ เราจะทิ้งที่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เราจะทิ้งที่ไหน เนี่ย <laughs> เห็นไหมคะดู คนมากินเจมาซื้ออาหารเจเยอะนะคะ เนี่ยเยอะเยอะเยอะนะคึกคักเนาะ คึกคักจังเลยอะเนี่ย คึกคักจังเลย บรรยากาศ ให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะ ให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะว่าบรรยากาศอาหารเจ คึกคักเริ่มต้นที่ อันนี้เป็นของทอดนะ เริ่มแล้วแต่นะว่าเราจะเอาแค่ไหนมันก็อยู่ที่จะตักนะแต่ถ้าเป็นไออันนู้นน่ะซื้อมาแล้วข้าวผัดนะ3 กล่องละ35 บาทแล้วก็3 กล่อง100นะ แล้วก็ไอ้พวกกับข้าวที่เป็นถุงๆนะข้าวแบบแกงอะไรเจอะไรอย่างนั้นนะ แกงต้มเจอ่ะเขาก็ขายถุงละ40 บาทค่ะ40 บาท นี่นะ นี่ค่ะ